สวัสดีนะครับผม ขณะนี้เวลา4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม ที่ภูผาตากแคมป์นครสวรรค์ นะครับ ก็เล่นเกม ที่จริงก็เฮฮาปาร์ตี้แล้วครับ ก็ drinking แล้ว แต่มีคนวอน <laughs> อยากจะเล่นกัน เดี๋ยวไปกันที่สนามตรงนู้นนะครับกลางคืนมืดๆตื่นเนี่ยมันมืดนะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับขอโทษด้วยนะ นี่ไง เนี่ย บรรยากาศประมาณนี้ก็จะกางเต็นท์กันนะครับ เนี่ย ปื๊ดประมาณนี้
ไปแคมปิ้งมาตะเกียง
<laughs>
เหมือนมาส่องกบกลางคืน
ทำไมเสียงเท่จังวะ
นี่เปลี่ยนเสียงผู้ชายเลย
เสียงแล้วเสียงแล้ว เสียงนี้เป็นยังไง
<laughs> ไพ่ลวงไพ่ลวงสับต่อสับต่อ
ทำไม
ป๊อกเก้า
ไงเอาสีแดง
ไม่ใช่ป๊อกแปดป๊อกเก้านะ
เฮ้ย
เฮ้ยต่ำๆหน่อยดิพี่เห็นสี
เอามา
ดำ
อย่างเดียวให้ได้กินข้าว
โอเค
ดำดำ
อ่า
ดำไปซ้ายครับดำ
พี่ดูขวาเลยพี่ดูขวาเลยผมดูซ้าย หลัง X หนึ่งตัว หลัง X ใครดูอยู่
เฮ้ยไอ้นั่นนู่น
ตัวเกียร์ตัวเกียร์ เดี๋ยวตายหาคู่นะไม่ใช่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 ตอนนี้ หาแล้วซ้ายแล้ว นี่ไง
เล่นอะไรกัน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ระวังนะระวังนะ นี่นี่อันนี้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 
ลงควันเป็นไงเป็นไงก่อนแหละ